สวัสดีครับ วันนี้ร้าน BB and Camping ก็มีแบลงค์กันมาแนะนำอีกแล้วครับผม กระบอกนี้เป็นของประเทศตุรกีเป็นผู้ผลิตนะครับ ยี่ห้อ NIKSAN นะครับ ชื่อเหมือนอาจจะเหมือนรถกระบะนะครับ แต่ยี่ห้อนี้จริงๆครับ NIKSAN รหัสรุ่น NKS-44 นะครับ กระบอกนี้ทำ เลียนแบบปืน Desert Eagle นะฮะ เปิดกล่องออกมา ก็จะเจอกับฟองน้ำ <laughs> ในกล่องไม่มีอะไรเลยครับ มีแต่ตัวปืนกับถุงที่ห่อหุ้มนะฮะ แล้วก็ฟองน้ำ คู่มงคู่มือไม่มีนะฮะ คงจะรีบมาก หรืออาจจะลดต้นทุนไม่มั่นใจนะครับ มาดูที่ตัวปืนนะครับ กระบอกนี้ทำแบบ Desert Eagle นะฮะ แต่เป็น ย่อส่วนนะครับ เป็นมินิ นะครับ เพราะว่าถ้า ปืนจริง Desert Eagle นี่กระบอกใหญ่มากนะครับ ใช้ยิงกระสุนที่มีความแรงสูง สูงสุดก็ ขนาด .50 นะครับ เริ่มต้นเลยจริงๆ ประเทศอิสราเอลเป็น ต้นกำเนิดนะครับ เป็นผู้คิดค้นนะฮะ ออกมาใหม่ๆก็อันนี้พูดกันถึงปืนจริงเนาะ ออกมาใหม่ๆก็จะใช้กระสุนที่มีขอบจานท้ายอย่างเช่น .44 .357 อย่างนี้นะครับ .38 ที่เห็นเอามาขายบ้านเราเนาะ .44 อย่างนี้ เมื่อสัก หลายสิบปีแล้วครับ ตัวนี้ก็ทำแบบนั้นเลยนะครับ ภาพรวมจะคล้ายกับ ปืนจริงมากนะครับโกลงไกลอย่างนี้ตรงนี้นะฮะ สวยมากนะครับสำหรับคนที่ชอบนะฮะ นี่ ตัวปืนฝั่งซ้ายก็ จะปาดเล่นมุมของเขานะครับ ด้านบนสังเกตสันด้านบนนี่จะมีราง 20 มิลติด ดอทติดกล้องเล็งอะไรประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เป็น checker ไว้สำหรับดึง นี่นะครับดึง สไลด์ถอยหลังนะครับ ยิงกระสุนนัดสุดท้ายสไลด์จะค้างแบบนี้นะครับสังเกต ความพิเศษ ที่ไม่ค่อยเหมือนกับปืนรุ่นอื่นๆนะครับนี่ ตัวสไลด์ก็จะอยู่อย่างนี้นะครับ ตัวลำกล้องก็จะติดอยู่ตรงนี้นะฮะ สวยไปอีกแบบนะครับเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวตรงนี้คือปุ่มปลดแมกกาซีนนะฮะ อันนี้ปุ่มปลดล็อกสไลด์ ค้างสไลด์ก็ตัวนี้แหละ นะฮะ นี่ คันบังคับต่างๆรุ่นนี้พิเศษ ยิง full auto ได้นะครับ ยิงได้2ระบบ safe เดี๋ยวผมจะทำให้ดูตัวสีแดงนะครับบิดขึ้นมาปรับได้2ฝั่งนะฮะ บิดขึ้นมาเป็น safe นะครับ SA นี่คือ safe ถ้า บิดลงมา1แกล็ก นี่ SE นี่เป็น semi auto นะครับเหนี่ยวไกไปเรื่อยๆแต่ถ้ากดลงมาตรง AU เนี่ย เหนี่ยวไกแช่ก็เป็น full auto นะครับยิงมันมากนะครับขอบอกผมไปยิงมาแล้วล่ะ สารภาพเลยยิงมาก่อนค่อยมาอัดคลิปตัวนี้นะฮะ ประกับด้ามเป็นพลาสติกสีดำนะครับก็โอเคอยู่นะฮะมีห่วงร้อยสายกันตกด้วย ตามสไตล์ปืนทหารนะครับหลังด้ามจะเป็นแบบนี้นะฮะ ตัวศูนย์ก็ ประมาณนี้นะครับแบลงกันไม่ได้เล็งอยู่แล้วขอล้างปอกอยู่ด้านบนนะครับนี่ ตัวจริงสวยมากนะครับคือแปลกตาดีนะครับสำหรับคนที่ชอบ ของแปลก คันบังคับฝั่งขวาก็มีเหมือนกันนะครับเวลา กดก็พยายามกดสองฝั่งพร้อมกันอย่างนี้นะครับ ถ้ากดฝั่งเดียวก็ได้อยู่แต่ว่าถ้าจะให้ดีก็สองฝั่งนะครับ โอเค ฝั่งขวาก็มี serial number หมายเลขประจำปืนนะครับชื่อรหัสรุ่น 44 นี่ก็ เหมือน 44 Magnum ประมาณนี้นะครับต้นตำรับเขาเนาะ44 357 อย่างนี้ ก็มีทั้งสองฝั่งนะครับตรง ลำกล้องแล้วก็สไลด์นะครับเป็นชิ้นส่วนสำคัญเนาะ ปืน มีหมายเลขทั้งสองฝั่งโครงไกเป็นแบบเหมือนต้นตำรับเลยนะครับตรงลงมาแบบนี้นะครับเป็นเหลี่ยมพูดง่ายๆเหมือนต้นตำรับนะครับ โอเค ด้านหน้าลำกล้องจะเป็นแบบนี้นะฮะ วิธีใช้งาน อันดับแรกหยิบแมกกาซีนขึ้นมานะครับแมกกาซีนนี่ ผมเดานะ น่าจะบรรจุได้15 นัด นะครับแต่ลองใส่จริงแล้ว สปริงค่อนข้างแข็งมากนะครับ ใส่สัก10เต็ม กัดฟันนี่13 นัดนะครับ <laughs> เอาจนได้กัดฟันนี่คือ13นัดนะครับเราก็ใส่ประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว ให้มันลื่นๆอาจจะใส่ได้เต็มเม็กเต็มที่มันนะครับ ตอนนี้ก็ใส่สัก10นัด10ประมาณ10นัดพอดีผมว่านะครับ ก็ ประมาณนี้บรรจุกระสุนเอาลืมบอกเลย <laughs> ให้เอาจานท้ายนี่นะครับอันนี้คือจานท้ายกระสุนอันนี้ปลอกทองโอกุซานนะครับที่ร้านก็มี2ยี่ห้อ คือลองมาทุกยี่ห้อแล้วตัว2อันนี้ดี มี2แบบยี่ห้อเดียวนะครับคือตัวนี้มันดีที่สุดผมสำหรับผมความคิดผมนะ ก็ โอเคเอาจานท้าย เห็นร่องกว้างๆนะครับ กด แล้วก็ดัน เข้าแบบนี้อันนี้เป็นปลอกเงินโอกุซานเหมือนกันนะครับสังเกตหัวจะมนกว่าหน่อย รุ่นนี้เคี้ยวได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะปลอกอะไรยิงลื่นยิงมันมากนะครับ นี่นะครับจานท้ายวางไว้เรากดแล้วก็ดันเข้าไปแบบนี้นะครับ โอเคใส่กระสุนเป็นที่พอใจเราแล้วก็เอาแมกกาซีนนี่ใส่เข้าไปในตัวปืนนะครับตบเข้าไปเลย ดึงสไลด์ถอยหลัง นี่นะ ปล่อยสไลด์ปั๊บนี่ ป้อนกระสุนเข้ารังเพลิงนะครับ ถ้ามองนี่สังเกตจะมีช่องเล็กๆมองเห็นได้อยู่นะครับนี่ ว่ามีกระสุนในรังเพลิงเนาะสังเกตนิ้วผมไม่อยู่ในโกร่งไกนะครับถ้าปืนอยู่ในโหมดอันตรายก็ อย่าเอานิ้วเข้าโกร่งไกเด็ดขาดนะครับเวลายิงสไลด์จะถอยหลังสลัดกระสุนขึ้นด้านบนแบบนี้นะฮะ ทำไมถึงขึ้นด้านบน เพราะขอล้างปลอกอยู่ด้านบนนะครับมันก็จะเกี่ยวขึ้นมาแบบนี้นะฮะ ประมาณนี้ ยิงไปเรื่อยๆจนกว่านัดสุดท้าย นี่สไลด์จะค้างแบบนี้นะครับ สังเกตโอ้เท่มากนะครับ <laughs> สไลด์นี่เท่ไม่เหมือนเพื่อนนะครับ โอเค ถ้าจะยิงอีกก็ทวนวิธีเดิมนะครับในการบรรจุกระสุนนะฮะ เวลายิงเสร็จแล้วจะมีคราบเขม่านะครับ ปืนรุ่นนี้ แนะนำเลยนะครับ อย่ารื้อเด็ดขาดนะครับให้ค้างสไลด์แบบนี้ นะฮะ แล้วก็ใช้น้ำมันล้างตัวนี้ที่ร้านก็มีจำหน่ายครับมันหอมดีผมก็เลยซื้อมาจำหน่าย ฉีดให้ทั่วเลยนะครับแล้วก็ใช้แปรงสีฟันเก่าๆก็ได้นะครับ นี่นะฮะ ปัด แยงมันจะมีคราบเขม่าประมาณนี้นะครับแถวนี้เราก็เอาแปรงปัดให้ทั่ว แค่นั้นเองนะครับหรือใช้แส้ ประมาณนี้ แล้วก็ฉีดในลำกล้องหน่อยนะครับฉีดเพราะว่าข้างในมันจะมีแกนเหล็กเราก็ฉีดเลี้ยงไว้หน่อยนะฮะแค่นี้อย่าไปถอดนะครับผม พิจารณาดูแล้ว ถอดยากมากรุ่นนี้นะครับ ไม่แนะนำให้ถอดครับตรงนี้ก็คือตัว น็อตถอด บางคนถอด ถ้าจะไปรื้อต่อนี่ผมไม่รับรองนะครับขนาดผมยังประกอบยากมากๆเลยนะครับแนะนำ คืออย่าถอดดีที่สุดให้ค้างสไลด์ ทำความสะอาดแบบนี้เอาได้เหมือนกันนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวให้เขามีคู่มือมาก่อน หรือให้ผมชำนาญกว่านี้ก่อน อันนี้ search ดูในเน็ตไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยนะมันใหม่มากนะฮะ แต่วิธีทำความสะอาดให้ทำค้างสายแล้วก็ทำอย่างนี้พอนะครับ โอเค เดี๋ยวมาชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับ ตัวปืน หนักเท่าไหร่933 กรัมก็เกือบกิโลนะครับ ถ้าเป็นปืนจริงโอ้โหหนักมากนะครับ ตัวนี้ก็ทำแบบมินิมา เหมาะมือคนไทยนะครับไม่ใหญ่มาก วัสดุมีอะไรบ้าง ที่เป็นเหล็กนะฮะอันนี้แม่เหล็กผมนะ แมกกาซีนแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ต้องเป็นเหล็กนะครับ แวบ ลำกล้องด้านในแม่เหล็กดูดอ่อนๆนะครับนี่ มันจะดูดอ่อนๆอยู่นะฮะเพราะว่ามันมีแกนเหล็กอยู่ด้านใน แท่งไกลอดตัวนี้เป็นเหล็กนะฮะนี่ ติดเลยนะครับ สไลด์เป็นโลหะผสมขอล้างปอกเป็นเหล็กนะครับ นี่ นกสับโลหะผสม นะฮะ โครงโลหะผสม ตัวน็อตก็เป็นเหล็กนะครับ ทริคอีกนิดนึงนะครับเวลา เราเล่น blank gun ไม่ว่าจะเป็น blank gun ไม่ว่าจะเป็นปืนจริงนะครับ อย่าเหนี่ยวไกเล่นอย่างนี้ อย่าเหนี่ยวอ๋อลืมบอก ตัวนี้เป็นระบบ single action นะครับต้องง้างนกก่อนแล้วก็ เหนี่ยวไกไปเรื่อยๆสไลด์จะถอยหลังแล้วก็เหนี่ยวไกไปอย่างนี้นะครับ double ไม่ได้นะครับเป็นปืนระบบ single action คือ ทั้งปืนจริงปืน blank อย่าเหนี่ยวเล่นนะฮะ มันจะทำให้ปืนของเราสึกหรอได้นะครับ ถ้าปืนจริงนักกีฬายิงปืนนี้เขาจะมีกระสุนยางนะครับ ไว้สำหรับซ้อมยิงแห้งโดยเฉพาะนะครับ แบบนี้นะครับ ผมก็ซื้อมายิงแห้งประจำแหละ ปืน ทั้งปืนจริงปืนแบงค์ทีนี้เวลาเราทำความสะอาดหรืออะไรเรา ถ้านกมันง้างอยู่อย่างนี้ให้ลดนกเอานะฮะ ลดนกก็เอานิ้ว หนีบเลยแบบง่ายๆเลยนะครับนิ้วหนีบไว้แล้วก็เหนี่ยวไก นี่ค่อยๆผ่อนแรงไปอย่างนี้นะครับ ง่ายๆเลยถ้ายังไม่ชำนาญก็นิ้วเดียวพอไอ้2 นิ้วนะครับ นี่ ถ้าชำนาญแล้วก็นิ้วเดียวก็ได้ ประมาณนี้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ต้อง อยู่ในกฎ ความปลอดภัยนะครับต้องเช็คก่อนว่ามีกระสุนไม่มีนะครับ ต้องดูดีๆนะครับ นี่ ฝึกโดยที่ไม่มีกระสุน ปืนไม่มีกระสุนก่อนนะครับทำให้ชำนาญนะครับ นี่นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปชมคลิปการยิงทดสอบ กันเลยครับผม ครับผมยิงทดสอบแบลงค์กัน มินิ Desert Eagle นะฮะ ทั้งสองระบบเลยนะครับ เดี๋ยวยิง ระบบ auto ธรรมดาก่อนนะฮะ ต่อไปก็ full auto นะครับ ยิงสองระบบนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนแม็กก่อน